หรือเกิดเบรกก็ได้ ดักดักเกียร์ดอ ดักเกียร์ดอ ดัก สวัสดีพี่น้องเพจ เฟซบุ๊ก ยูทูบ นะครับ วันนี้มารับจ้างไกลหน่อยนะครับ มาถึงบ้านบิงเลยนะครับ มาเตรียมดินให้รถดำนานะครับ วันนี้มากันอยู่สามคัน สวัสดีนายตัวร้ายด้วยนะครับ
ครับผม
อ้าวคลิปนี้ที่ที่ลงไปก่อนหน้านี้โอ้แฟนเพลง กด
แห่
กดถูกใจเลยนะครับ
กระนำแห่เพลงแห่กระนำเลยนะ
ฝากฝากถึงแฟนเพลงนะครับ
แฟนเพลง เคย
คิดถึงเขาบ้างไหม
เย้เธอคิดถึงเขาบ้างไหม
<laughs>
ขับไปคิดถึงนาง
ไม่มีในสายเลือด
ก็ที่โนเองก็สิทธิ์บัญชรอยอยู่
ฮะ
ตอนกูจะคิดถึงระเบิดเออบาปนะเองก็กิเลสปื้อ ทางลิ้นไต
ไม่มีไม่มีคำว่าคิดถึงแล้วเนาะครับ เลิกแล้วเนาะ เลิกคิดถึงแล้ว
อืม
ตอนนี้คิดถึงใคร
คิดถึงอนาคต เอา
ไม่ช่วยยกวะ เอายังมาเอาน็อตออกเลย
ระบบ safety
มชาติ
ต้องปลด
บ่ห่างซ้ำ
ต้องปลด safety ให้หมอ
วันนี้รู้สึกว่ามาไกลไหมครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ใช่แล้ว
ก็ไปกลับน่าจะ ห้าสิบ เฮ้ยห้าสิบกว่าโลไม่ใช่เลย ห้าสิบหกสิบโลน่าจะได้นะครับ
ระยะทางเอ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 เวลาไง
จะเที่ยงแล้วนะครับยังไม่ได้ลงงานเลย
ใช่แล้ว สโลแกน
โอ้โหตกสระ คันนี้ของลวงงานเหรอ
อันนี้ของ
ลวงเงานะคันนี้
วองเงี้ยว
ของลวงเงา เงา
เซรัมเองสั่งเงาเงาสั่ง
คิดถึง คนนี้ก็เหงาคนนี้ก็คิดถึงคนนี้ก็รอ
เซรัม เงาตัวนึง
มาอยู่สามคนนะครับคนนี้รอ คนนี้ก็ คิดถึง คนนั้นก็เหงานะครับ เหงาคิดถึงรอนะครับ
เงาคิดถึงรอ
แล้วก็สระ
บัวรอสายนี่ไม่เงากูมาบ่ แต่ว่าอะไรคิดถึงอะไรรู้อยู่ หนูขาไพ่มียุคนาบ้านเรียนขับรถเรื่อง
นี่แฟร์เดิม
<laughs> ถอดลง
คำคมเหนือครับ
ลงพื้น
คำบอกคำพูด
ทั้งสามคันเลยนะ
เลยคำคมเหนือคำพูด
คำพูดมันก็แค่ลมปาก
การที่เราได้เชฟต่างหาก
อารมณ์ดาร์กมัน อารมณ์ดาร์กมันจะมีกลิ่นนิดนึง
หิวข้าวหรือยังครับ
เมื่อไหร่จะมีปัญหาอะไรนะ ดูนี่มันเกรงช่างมันเถอะเอาโวเม
เออหัวใจ
หลวงเงี้ยว
ปู่อยากเกย
เออ ไข่อ่อน
สูงด้วยฮะ
โอ้
โอ้ยน้ำอะไรไหล ดักกระปุก
น้ำนี่
หนาโอนกระบะรถนะ
อืม
ดักดิ
เครื่องไปทำอะไรมาครับทำไมนิ่มๆครับ
นอนอิ่ม เครื่องนอนอิ่ม
โอ้นิ่มเลยนะครับเครื่องยันมาตัวนี้ ขนาดน้ำมันเครื่องแห้งนะครับหรือว่าเป็นสูตรเป็นสูตรที่น้ำมันเครื่องแห้งนิ่มเลย
สูตรมันเป็นสูตรนะ
โอ้นิ่มๆ